เดินทางมาจุดนี้เป็นจุดที่สองแล้ว
แม่
จุดแรกเนี่ยเพิ่นไปศาลแม่ฮันนี่
ศาลแม่ฮันนี่
ศาลแม่ฮันนี่เพิ่นก็ว่ามีโชค เอ่ยปากแล้วก็ต้องไป มาหลักกิโลก็เอ่ยปากแล้วก็ได้มีโชคก็เลยต้องกลับมา สรุปแล้วไปทั้งสองหม่อง
ไปตั้งสอง
ศาลแม่ฮันนี่กับ
อืม
หลักกิโลเนาะ
3 กิโลครับ
หลักกิโล
นะครับ
หลักกิโลจ้ะสวัสดีเป็นทางการสวัสดีจ้าอ้าย
สวัสดีครับผมทั้ง
สวัสดี
สวัสดีค่
สองท่านนะครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ อืมแสดง
ซื้ออย่างเนาะขออนุญาต
ดาบชัยดาบชัย
ออก ดาบชัย นะครับทั้งนี้เด้
ฮะ
ซื้อเล่นก็ได้
ซื้อวิเชียน
ครับวิเชียนเนาะ
ค่ะ เป็นผู้โชคดีแม่นบ่คะนี่
ถึง20 บาทก็มาน้ำมู
โอ
ถือ20 บาทก็มา
้ ถูกจากอิหยัง
ผมมาถือผมก็ยังมั่งกับ
ถ้าพูดว่าถือก็ยังมาว่าสั่น
เนาะค่ะ
ครับเอา
เอา
ไปงว
ได้รับปากกับเล่าไว้แล้วว่าคัน
ดที่ฮอนนี่แหละครับ
ได้รัดว่าจ้าอยู่เฮือนแล้วว่าคันถือเลข ถือจะบาทก็สร้างกับสิมาหาเราได้มาแล้วละ
อืม
เริ่มแรกกับประกล้าลงทุนหลายเอาพ่อหอมปากหอมคอพ่อได้รุ่นเนาะ
ถูกจากหลักกิโลบ่ค่ะ
ครับ ถือเลขหลักกิโลเพราะว่าบ่ได้ซื้อเลขนำ ทางอื่นเลยซื้อแต่เลขนำหลักกิโลอย่างเดียว
กับอาจารย์ผู้ใดก็บ่ได้เอา
อ๋อ
บ่ได้เอากับอาจารย์ใดก็บ่ได้เอาแต่นำหลักกิโลเล่านั่นแหละ
เอาหลักกิโลเลย
อ๋อเลขที่มีอยู่
อืม
หาโตแล้วแม่นบ่1650 18แล้วก็27 27
ซื้อแต่นำหลักกิโล
ซื้
บ่
อได้นำหลักกิโล
ก็เลยได้16บ่
มาหาเพิ่นตอนแรกนี่ได้ฝันได้หยังเกี่ยวกับเพิ่นบ่
บ่ท่านได้มาบ่เถอะ
เอาอ๋อ
มาแต่
บ่ได้ฝัน
ไอ้ที่
เทื่อแรก
ว่าได้หยังเลยนี่
เอาไอ้นี่เบิ่งในสื่อ
เบิ่งใน
เบิ่งแต่น้ำเฟซ
อ๋อ
เบิ่งน้ำเฟซแล้วทีนี้ก็เลยเห็นเลข16กับเลข50
อ๋อ ครับ
อืม
งวดก่อนก็ถือ งวดก่อนถือ งวดก่อนก็ถือ ก็เลยว่างวดนี้คันถือก็สิมาหาเรา
ก็
เบื้องต้นที่ไปก็คือแม่ฮันนี่ศาลแม่ฮันนี่
ไปศาลแม่ฮันนี่
ครับผม
ไปนี่ได้ตัวเลขยังครับ
ศาลแม่ฮันนี่ได้เลขบ่ค่ะได้บ่
วันแม่ฮันนี่
มันโอ้ก็แล้วแต่ดวงมันบอกบ่ได้ดอก
<laughs> เขียนให้ได้บ่
บอกบ่ได้ดอกมันสิ
มัน
มันบ่แม่นดอกสิไปบอกแล้วหามันบ่ออกคนอื่นเขาสิหมดเงินนำมาอีกมันยาก
เลย
อืม
บ่อยากดอกเขา
มันแล้วแต่ดวงคนดอก
จ้ะเป็นแนวทางเป็นแนวทาง
เป็นแนวทางมันแล้วแต่ดวงคนดอก
อืม
บอกแน่บ่ได้บอกเขียนให้ก็ได้ครับถ้าบ่บอก <laughs> อ่ะครับ
<laughs> อาดับ
เออเขียนเลย
เอาตัวใดเห็นตัวใดก็ว่าตัวนั้นครับเขาบ่
เขียนเลยเออ
จ้ะถูกบ่ถูกบ่เป็นหยัง
ว่าดอก เพื่อเฮาอาจจะมีโชควาสนา
จ้ะ
ร่วมกันนะครับ
ออกบ่ออกเราก็บ่รู้ดอกจ้ะ
ถ้าฮู้สิขายหน้าเมียมาซื้อพุ่นแหล้ว
เอาคือบ่ขายหน้าเจ้าของ
บ่มี <laughs>
070
ไอ้นี่เป็นศาลแม่ฮันนี่แม่นบ่
อยู่หลักกิโลเด้จ้ะ
อันนี้มาแต่ศาลแม่ฮันนี่
เออหลักกิโลเด้
อ๋อ อันนี้
หลักกิโลก็สิซื้อแต่เลขนำหลักกิโล
ตัวใดเนาะ
อ๋อ
ซื้อตัวใดคะเอาเลขหลักกิโลพร้อม
หลักกิโลมักเอาตัวมักเบิ่ง
หลักกิโลที่เหลืออยู่ก็18
อืม18
18แล้วก็ 20แล้วก็79ที่เหลืออยู่
ที่เหลืออยู่
ที่เหลืออยู่เนาะ
อ๋อ
ที่เหลืออยู่หลักกิโลนี่ที่เหลืออยู่ได้นี่
ครับ
ที่เหลืออยู่เนาะ
ที่เหลืออยู่หลักกิโลที่เพิ่น
ครับ
เข้าไปเบิ่งแล้วเนาะนะครับหลักกิโลที่เหลืออยู่กับแม่น182079นะครับ ที่บ่ทันได้ออกเนาะ
ครับ
งวดเท่าใดงวดวันที่16เนาะ
วันที่
บ่ได้เขียนวันที่เด้
16 ไม่เป็นไรหูอยู่เพราะว่าเฮาถ่าย
จ้ะ งวด 16เด้อนะคะ งวด16กรกฎาคม2566นะคะแนวทางจากคุณพี่ยุทธทางไหนก่อนค่ะ
ชุมพลบุรี ทางชุมพลบุรี
ชุมพลบุรีนะคะ ได้2,000 <chuckles> ถึก2,000
สำนั้นก็
<chuckles> เดินทางมา
มาน้ำมูคือเก่า
มาน้ำมูคือเก่า <chuckles>
แต่บ่เคยฝันบ่เคยหยังเนาะ
บ่เคยฝันหอดเล่าดอกแต่ว่าได้ลัดว่าจาไว้แล้วว่า คันถือก็สิมาหาเราก็ถืออีหลีถือก็
ก็ถือ
อืม
อีหลีก็มา
เฮาก็ได้ทำจามที่ว่าจาเฮาเว้าไปแล้ว
จ้ะ
แม่น
ว่ามาหาเราก็มาอีหลี
ครับผม ก็เป็นตัวเลขเนาะนะครับให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเอาเขียนก่อนนะครับ
แนวทาง
งวดนี้ก็ถือก็มาอีก
มาอีก
งวดนี้งวด16กันบ่
งวด16ก็ถือก็สิมาอีก
มาอีก มานำกันผู้หนึ่งบ่ถือก็ยังมาเนาะค่ะ
มาครับผม
มาเป็นหมู่กัน
ผู้นี้บ่ถือกันยังมาครับ
มา งวดหน้าอาจจะถึงหลายก็ได้ครับ
แม่นค่ะเนาะ
ขนาดส่งฮอดเลขไปให้ก็ยังบ่ซื้อ
งวดแน่
อ๋อติ
คน
คนบ่มีดวง
คนบ่มีดวง
ดวงครับ
บ่มีดวง
นี่เราส่งให้ผมครับนี่
บ่
เราส่งให้ผมแต่ผมบ่ได้ชื่อครับ
งวดที่แล้วนั่นนะครับ
โอ้มีหลักฐานอยู่เนาะ
นี่
มีหลักฐานอยู่ว่าคนบ่มีดวงอีหลี
โอ้ โอ้เห็นอยู่จ้ะส่องบ่
ให้เบิ่งเนาะ
นี่ฮะ
ได้อันนี้
เลขมีอยู่ 4โตแต่
แมน
จ้ะ
ว่าเวียนซื้อ
โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่
นี่ว่าเนี่ยนี่เห็นเนาะ
แม่นค่ะป๊าดเนาะ อืม
ใส่
นี่เด้1661แต่ว่าส่องบ่ได้
ส่งมาเลยด้วยครับ
ส่องบ่ได้อ้ายจ้ะ
โอ้
ส่งให้อีหลี
เขาเขียนราคาให้พร้อมตัวนั้นแต่ว่าก็บ่เอา
แม่น อืม
นะครับก็ขอบคุณทางFC จากเลขเพิ่นเนาะนะครับ อยู่ศาลแม่ฮันนี่นะครับก็จะแม่น070 074 170
อันนี้คือศาลแม่ฮันนี่เนาะ
แม่น
แนวทาง
ครับแนวทางหลักกิโลก็จะแม่นเลขที่บ่ทันได้ออกเพิ่นว่า
18
182079นะครับในงวดวันที่16นะครับก็ขอให้ทุกท่าน
บ่ทันได้ออก
ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมซึ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่อยากบอกหรอก ย่านบ่ออกแล้วก็สิมีดราม่านำก้นว่าซั่นนะครับ
แม่นค่ะ
บ่เป็นหยังนะครับท่านผู้ชมเบิ่งมักจังค่อยตามเด้อบ่มักก็ผ่านเป็นความมักส่วนบุคคลนะครับส่วนตัวของเรานะครับ
บุคคล ค่ะ จ้ะ
สิมาหรือ
ไหนๆๆอาจารย์ใบ้
อาจารย์ใบบอกว่า79บ่แม่น 18ตัดทิม
อืม อ๋อตัดทิ่ม
เอา
อืม
อันนั้นของ
อันนั้น
อาจารย์ใบ
อาจารย์ใบ้เนาะ อันนี้ของแนวทาง
เฮาสิมัก ตัวเดียวกันบ่ได้ดอก
แม่นค่ะ
ต่างคนต่างมัก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเลขมันออกตัวเดียวเลยเด้
อืม
<laughs> ครับโชคดีโชคหมานสุผู้สุคนครับผม
ออก ค่ะออกตัวใดเดี๋ยวก็รู้เนาะ
ครับ
ครับครับ
สิมาอีก
ถ้า
สิมาอีกบ่
ออกตรงกับป้ายทะเบียนรถผมเองว่า
มาอีกครับ
อันไหนก็ค่ะ
ฮะ 16 อีก
เออทะเบียนรถก็
ทะเบียนรถ
16
บ่
9816
9816 โอ้ มันมีหมดตัวนี้
8916
เนาะ มันมีหมด
อันนี้
ก็ออกไปแล้วได้ 16
เออ
16 ออกไป
จับคู่เอาดิ
ทีนี้ก็เหลือ 89 กับ 18
เผลอๆ มันสิไล่ลงมาจังซี่เด้ 809 127 ไป
ประมาณนี้เนาะ
27 สิมาดุเลยมันนี่
เอาบ่รู้แล้วเนาะ บอกบ่ได้ดอก
ยังออกเนาะครับ
แม่น สองงวดติดเนาะ 72 27 นะ
คือไปหาปลาจอบปลาบ่อนน่ะเนาะ หม่องใดมันอยู่ มันอยู่หม่องนั้นแหละ มันบ่หนีไปไกล
อันนี้ว่ามันออกดูแล้วกูบ่เอาดอก
บ้านเลขที่เจ้าของก็แท้ไหมครับ บ้านเลขที่เจ้าของ
27 บ่
อีก
27 และ 72
งูเข้าเขาอีก หน้าเฮือนครับ
บ่ โอ้
ไล่ออกกับเขาอีก ไล่ออกกับเขาอีก
นั่น
ตอนนั้นยังบ่เอานำเขาเนาะ
72
ว่างวดก่อนก็ถืกนำหมู่ก็ไปหาแม่ฮันนี่ ทีนี้งวดนี้ได้ลั่นวาจาว่า คันว่าออกอีกสิมาหา
เออ ได้น้อยได้หลาย
ได้แหละ
ได้น้อยได้หลายก็ซ่าง
ได้หลายก็ซ่างต้องมา
ครับผม ครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ครับผม ครับ
ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า แนวทางเนาะค่ะ
ครับผม
จ้ะ
ถึงกับมาอีกคือเก่า
จ้า จากทั้งสองท่านนะคะ ที่มาหลักกิโลมื้อนี้
เอาไปถวายน้ำแดงแล้ว มา
โอ้ บ่ทันได้ถวายบ่นี่ โอ้ ทันได้ถวาย
คนหลาย
โอ้ คนหลายๆ เนาะ โอ้ ผู้โชคดีไปถวายน้ำแดงนะคะ อันใดสีดำนี่บ่ ฟอร์ดบ่ โอ้ ตัวนั้น นี่นะคะ จากผู้โชคดีนะคะ เมื่อกี้นะคะ เดินทางจากศาลแม่ฮันนี่ แล้วก็เดินทางมาที่หลักกิโลนะคะ ถูก 20 บาทนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็มาตามที่พูดเอาไว้นะคะ ก็มาถวายน้ำแดงนะคะท่านผู้ชม
งวดสิมาก็ให้โชคให้หมานอีกได้ สิลูกหลานสิมาอีก งวดสิมาฮอดเดี๋ยวสิซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ มาฝาก
งวด 16 บ่ค่ะ
งวดวันที่ 16 เนี่ยเลยสิซื้อมา เสื้อผ้าใหม่ๆ มาฝากเลยคันถืก
ถืกจักบาทก็ซ่างวะ
ถืกจักบาทก็ซ่าง
สิซื้อมาให้คือเก่า
ซื้อมาให้คือเก่า
มาคือเก่า
มาคือเก่า
ไม่รู้ ยังไม่ได้ดู
มาด้วยกันนะคะ พี่คนนี้ก็ไม่ถูกนะคะ ท่านผู้ชมจะมาด้วยกันนะคะ งวดนี้ขอให้ถูกขอให้ได้เด้อนะคะ
2079
จ้ะ 2079 ข้างหน้า หลักกิโลไม่มีแต่เลข 3 กับเลข 4 แค่นั้นเอง นอกนั้นมีหมด ลองสังเกตดูบ่
20
ได้มาบอก